สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำทำครัวนะคะสวัสดีค่ะน้องเทียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดีค่ะน้องเทียนนี่คืออะไร
กุ้งกุลาทำไมตัวใหญ่จังฮะพี่เมย์
กุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งกุลาเหรอฮะเนี่ย
กุ้งกุลาบ้านเธอดิ
มันคืออะไรฮะ
มันคือกั้ง
อ๋อกั้งอ๋อ
อะไรนะกั้งกระดาน
กั้งกระดาน
กั้งกระดาน
ของโปรดผมเลยเอามาแช่น้ำปลา
อันนี้ เราได้มาแบบ frozen
Frozen ฮะ
ที่เขาขายในแบบในซูเปอร์ทั่วไปนะแล้วซื้อ
ฮะ
frozen ถูกกว่าซื้อสดด้วย แล้วมันก็อยู่ได้นานคือมาแช่ตู้เย็นเก็บได้
ครับ ครับผม
3 เดือนนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เรามีนี่ด้วย
scallop
scallop แต่ไม่ใช่ scallop ธรรมดา
ทำไมฮะมันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นฮอกไกโด scallop
ฮอกไกโด scallop ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากๆนะฮะ
ฮอกไกโด scallop ตัวมันจะหนาเห็นปะถ้าเป็น scallop ธรรมดาอันก็ติดเดียวเท่าแบบ
ขอชิมหน่อยได้ไหมยัง
ย่าไม่ได้ อันนี้มันไม่ได้แล้วมีไม่กี่ตัว
โอเคโอเคฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำ scallop กับกั้งเนี่ยนะคะชุบแป้งทอดแล้วก็รับประทานกับ
ครับ
tartar sauce
โอ้ฟังดูดีจังเลยหิวละ
ฟังดูดีนะนะโอเค ก่อนแรกนะคะไอ้ scallop ที่เราได้มาเราจะต้องมาเช็ดให้แห้งหมดทุกอันนะ
ทำไมต้องเช็ดให้แห้งฮะ
เพราะว่าถ้ามันไม่แห้งเนี่ยก็เราจะเอาไปอบหรือไปทำอะไรเนี่ยมันจะแฉะๆแยะๆแล้วมันก็จะไม่ออกสีกรอบที่สวยงามนะคะ คราวนี้เราเอาเกล็ดขนมปังนะคะ ใส่เข้ามาใน baking tray ของเรา แล้วก็เราจะใช้ parsley แล้วก็จะสับ parsley มันก็เหมือนเคยกินไอ้ calamari ไอ้ปลาหมึกชุบแป้งทอดมาที่กินกับ tartar sauce
ครับ ครับผม
อันนี้ก็คล้ายๆกัน
เป็นอย่างนั้นแต่เราเปลี่ยนวัตถุดิบเป็น
ใช่
scallop กับกั้งกระดานแทนใช่ไหม
scallop กับ แต่เราไม่เอาไปทอดด้วยเราจะเอาไปอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มี access แบบน้ำมันที่เป็นส่วนเกินนะคะ
เป็นเมนูอีกเมนูที่ healthy นะ
healthy ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ถ้ากินไม่เยอะก็ healthy แล้วก็จะใส่ พาสลีย์ลงไป อีกตัวหนึ่งคือกระเทียมนะคะ
กระเทียมครับ
กระเทียมก็ใส่เข้าไปแล้วก็คลุ
ดูดีแล้วอะ
กเคล้าไปกับ ขอพาร์ parsley อีกนิดนึงดีกว่า
ครับ
นะคะ มันจะได้หอม
เต็มที่เลยครับ
เนาะแล้วมันก็จะดับกลิ่นคาวระวังมือ กั้งด้วยจ้ะกั้งด้วยเช็ดให้แห้ง
กั้งก็เช็ดโอเคครับ
เช็ดให้แห้งทุกอย่างเช็ดให้แห้งนะคะเสร็จแล้วเกลือนะคะแล้วก็พริกไทย ดูดิ
ผมห่อใช้กระดาษแรปให้มันแห้งเลยได้ไหมฮะ
ก็ค่อยๆเช็ดนะคะว่าเนื้อมันจะ delicate นิดนึงนะคะมันจะ delicate เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันแตกหรืออะไรที่ขาดไม่ได้นะคะเทียนคือนี่ lemon zest นะคะเราก็เอาเปลือกมะนาวนะคะมาขูดใส่
ครับ
ให้มันได้กลิ่นหอม
เนื้อมันดูแน่นมากฮะกั้ง
เนื้อมันดูแน่น ได้ข่าวว่าเชนจะเอาไปดองเหรอ
ใช่ครับ
เอาไปดองเนาะใส่กินเย็นๆเนาะ
โถสุดยอด
ข้าวต้มหน่อยนะ โอ้ย
เปล่าๆนี่แหละฮะ พูดแล้วอยากละ
อุตส่าห์จะทำเมนูไฮโซจะเอาไปดองซะงั้น
ก็ทำสองแบบนี่ฮะเราจะต้องไม่ลืมบ้านเกิด
อ๋อ ใช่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 ฝรั่งมาแบบว่าจะได้มีอะไรแบบฟิวชั่นกินหน่อยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องฮะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัว scallop ของเราคลุกไปเลย
คลุก คือจริงๆราคาของกั้งกระดาษนี้ไม่ถูกนะฮะ
ไม่ถูกแต่ว่าพวกนี้เวลาอาหารซีฟู้ดถ้าเราซื้อมาเป็น frozen มันก็จะ
ราคาไม่แพงมาก
ราคาไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกน้ำมันมะกอกนิดนึงรู้สึกมันจะไม่ค่อยติด
นี่นะฮะผมว่าค่อนข้างแห้งแล้วฮะ
ไหน มันแห้งแล้วนะเราเอาน้ำออกแล้วเราก็จะใส่ในน้ำมันมะกอก อย่างนี้
อืม
คลุกค่ะ
ช่วยไหมครับ
ใช่เอาเลย สนุกไหมครับ
สนุกครับ เป็นกิจกรรมพัฒนาสมอง
ดีกว่าเล่นไพ่ไหมครับ
ฮะ ครูเมย์พูดเรื่องอะไรครับเนี่ยผมงง
ไม่รู้เรื่องเลยเนาะโอ้ แล้วก็กางด้วยนี่พี่แกะแบบว่าเหลือหัวไว้ให้แบบแทะมันด้วยนะเห็นไหม
โอ้โหรู้ใจจริงๆ
แบบว่าคนไทยเราต้องแบบฝรั่งเขาจะไม่ชอบ
ฝรั่งเขากินไหมหัว
ไม่กินอ่ะเขาจะทิ้งใช่น่าเสียดายมาก
จริงเหรอ คนไทยเจอนี่ตีมือแตกเลยนะของเสียเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเสียของ
โอ้โห ใช่
ของเสีย คือมันเป็นส่วนที่ต้องดูดแบบ
ใช่นั่นแหละ ที่อร่อยที่สุด
ช่วงนี้เขาฮิตกันมากนะฮะที่ผมเห็นเวลาไปแบบเห็นต้องถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกันคือไปกินกุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันเยิ้มๆแบบ
อะไร อ่า อ่า เยิ้มๆใช่ใช่เลยใช่เลย
โอ้โห
แหว
อะไรใครร้องอะครับ
ใครร้องก็ไม่รู้เสียงไก่ก็ไม่รู้แถวนี้
อืม
เดี๋ยว
คุณผู้ชมครับเหมือนเทมปุระเลยฮะตอนนี้ เออจริงๆเราไปทำเทมปุระได้ไหมฮะพี่เมย์
ก็ทำได้ทำอะไรก็ได้ใช่
เออไม่เคยเห็นกั้งเทมปุระเนอะน่าเข้าท่าเนอะ
เอามา food lab แล้วทำกัน ก้างเทมปุระชาเขียว
ผมว่า มันน่าจะผ่านให้ผ่านไปก่อนเลยดีกว่า
มัน
คราวที่แล้วเราทำอะไรนะไอ้กุ้งเทมปุระชาเขียวใช่ไหมก็อร่อย
ชาเขียวอร่อยอร่อยใช้ได้เลยต้องจดลิขสิทธิ์เนาะ
อ่าอ่า
อันนี้อร่อยอร่อย
ไม่ได้จดสักทีตอนนี้โดนขโมยไปอย่างนั้นเนี่ย
หมดหรือยังเหลือตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับอยากได้น้ำมันมาก่อนสักนิดดีไหมฮะ
ได้ค่ะเทียนได้
โอเค
ค่ะระหว่างนั้นนะคะตอนนี้เราก็เปิดเตาอบของเราอยู่ที่200องศานะคะบนล่างแล้วก็ นี่ rack tray 200อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่เตาอบเลย เปิดหน่อยลูก thank you
โอเค
วับ โอเค นั้น
ใส่นานไหมฮะพี่เมย์
เรารอประมาณ 10-15 นาทีนะคะ
ก็ได้แล้วแป๊บเดียวแค่คิดก็ถึง
ก็ได้แล้ว ค่ะระหว่างที่เรารอกั้งของเรากับ
ครับ
scallop ให้สุกเราจะทำ
ครับผม
tartar sauce
Tartar sauce
tartar sauce นะคะ
จริงๆ Tartar sauce นี่มันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรนะครับพี่เมย์
I don't know
You don't know
I don't know กูมีมือถือป่ะเช็คเลยเช็คเลยมือถืออยู่ไหนเช็คเลย Instagram iPhone iPad มีมือถือเช็คเลยพี่ไม่กล้าเอามือถือพี่ออกมามันล้าหลังนิดนึงนะคะ
อ๋อ อ่า ครับ
ก่อนแรกเราจะเอามายองเนสนะคะมายองเนสนี่สามารถทำเองก็ได้แต่ประหยัดเวลาซื้อเอาดีกว่านะนะคะโอเค
Tartar sauce originated from
from วันนี้ไหมเราจะใส่กระเทียมนิดนึงparsley หน่อย มีกระเทียม
อ๋อ
parsley แล้วก็ที่สำคัญนะคะคือ capers
เขาบอกว่า Tartar sauce เนี่ย originated มาจาก
นะฮะ มาจากไหน
ยุโรป
ยุโรป
ครับ
รอเมื่
แล้วก็
อไหร่
คือพูดบอกว่า Tartar เนี่ย in UK New Zealand กับ Australia is a creamy white mayonnaise based sauce ก็มาจากฝรั่งอ่ะบอกง่ายๆ
ก็เป็น ฝรั่งกินอะไรขาวๆ
ฝรั่งอ่ะ
creamy creamy ก็ฝรั่งทั้งนั้นใช่ไหมคะ
โห ฮะ อันนี้อะไรครับพี่เมย์
อันนี้ capers นะคะเพราะ
Caper
caper มันจะออกเปรี้ยวๆเพราะว่าไอ้มายองเนสมันก็จะเลี่ยนๆใช่ไหมคะ
ฮะ หาซื้อยากไหมฮะเนี่ยไอ้ caper เนี่ยฮะ
ไอ้ caper มีทั่วไปอะฮะทั่วไปเลย
ทั่วไป เดินไปร้านขายของชำแล้วบอกว่า caper 1กรัม
หนึ่งขีด
ได้เลยหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งกรัม
1 กรัมอะไร1 กรัมอะไรใส่เข้าไปนะคะ
โอ้กลิ่นมันเฉพาะตัวมากเลยนะฮะ
เสร็จแล้วคน
คน
คน
ตีให้เป็นฟอง
ไม่ใช่ตีให้เข้ากัน แล้วก็ที่สำคัญของทาตาซอสนะคะ เราจะใช้ไข่ต้ม ไข่ต้มนะคะ เทคนิคของการทำไข่ต้มให้สุกพอดี เอาไข่ที่อุณหภูมิเป็น room temperature ใส่ในน้ำแล้วก็ต้มให้เดือด 7 นาที ไข่ต้องต้ม ไข่ต้องสุกพอดี
7 นาที
7 นาที โอเค พอแล้วลูกมันเข้าใส่ขอพริกไทยพริกไทย yes พริกไทย
พริกไทย
where is พริกไทยเออ
จะหล่อซะหน่อย จะแบบเอ๊ะ
อันนี้เราใส่ไปกี่นาทีไม่เจ็บค่ะเมื่อกี้กี่นาทีแล้ว
เจ็บไหมครับ เมื่อกี้น่าจะสัก2 นาที 45 วิฮะ
เหรอ ว่าโอเคพอพอพอ ใส่มายองเนสอีกนิดนึงเพราะว่า
ครับ
ไอตัว
ตัวเบสมันยังดูไม่ค่อยหนาแน่นใช่ไหมฮะ
โอ้ อุ้ย โอเค แล้วก็เพื่อ zest ที่ดีเราก็จะใส่เปลือกมะนาวอีกนิดนึง
ถ้าไม่มีไอ้มะนาวเหลืองนี่มะนาวเขียวบ้านเราได้ไหมฮะ
มะนาวเขียวก็ได้แต่มันจะให้ความหอมที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ จะไม่ได้รสชาติที่แท้จริงใช่ไหมฮะ เฮ้ย อร่อยอ่ะ
แน่นอน
รู้สึกว่า
แน่นอน
กินกับเฟรนช์ฟรายได้เลยอ่ะอร่อย
อร่อยดิใครทำอ่ะตอนนี้นะคะเราก็สุดท้ายเราก็จะรอตัวไข่ต้มนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงจะได้โอเคค่ะ
ครับ 7 นาทีตอนนี้4 นาที20 วิแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับใช้ได้ไข่ขาวแล้วครับ
ใช้ไข่ขาว เสร็จแล้วเอาไข่ขาวมาสับ
ครับ
ไม่กินไข่แดงจริงๆเหรอ
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบหรือว่าเป็นห่วงคอเลสเตอรอล
เป็นห่วงคอเลสเตอรอลไหมก็นิดหน่อยฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหลังอยู่ฮะเพราะว่าไข่ผมศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าไข่แดงที่ไม่สุกเนี่ยจะทำให้หัวเถิก
ฟังเลย อ๋อเหรอ
อ้าวพูดเป็นเล่น
จริงเหรอ
เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลเรื่องเส้นผมฮะ
แสดงว่าเอ้โปรดิวเซอร์เราเขากินไข่ลวกมาตลอดชีวิตนี่
จริงไหมเอ่ย
จริงไหมเอ่ยไม่น่าไม่มีผมเลยเงาวับเลย
เงาวะแหมเป็นแฟชั่นอย่าไปว่าเขา
อ๋อ
มันบ่งบอกถึงโงเ่เฮงเขาบอกว่าคนที่หัวเถิกเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยสบาย
อ๋อเหรอเหรอคิ้วต่ำ
โตมาประมาณโตมาบนช้อนเงินช้อนทองเกิดมาบนช้อนเงินช้อนทอง
ไม่เห็นมันช้อนเงินช้อนทองอะไรเลยอ่ะเลยขอค้าน
ขอขาด
ขอค้าน โอเคเราสับไข่แดงเอ้ยไข่ขาวเข้าไปแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปหมดเลยเหรอฮะ
ใส่เข้าไปหมดเลยในทาร์ทาร์ซอสของเราใส่มา
ปึ๊บ
ล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วฮะ
ล้างเมื่อไหร่
ก็เมื่อวานฮะ
มานี่เดี๋ยวช่วย <laughs> ใช้มีดเรา
ตีอีกไหมฮะ
ตีคน คนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่ในถ้วยน้ำจิ้มเราเลย เดี๋ยวมาดู เอซ
ตักใส่เลยไหมฮะ
ตักใส่เลยโอ้สวยงามจะ สวยงามสวยงามจะไหม้แล้วเนี่ย โอ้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  โอ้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  ว้าว
ว้าว สีสันสวยงาม
สีสันสวยงาม
มีครบทุกสีเลยขาวแดงดำ
ไม่ แดงดำ ไอ้ดำเนี่ย
มันเป็น texture ของมัน
texture นะคะ
โหกลิ่นหอมอะพี่เมย์
กลิ่นหอมเนาะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ
เสร็จแล้ว อันนี้วาง แล้วก็ โอเค ข้างแล้วก็เสร็จเรียบร้อย อ่ะ เล็กน้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น
ว้าว
scallop and อะไรนะ
tartar sauce
tartar sauce กั้งกระดาน
กั้งกระดาน
กั้งกระดาน and tartar sauce ค่ะ
ครับ
เอาอะไร
ผมเอาไหนฮะ
เอาอันไหนแมวอันนี้
ผมเอา อันนี้เอา
เอาหัวเอาแต่หัวไม่เอาตัวมันเหรอ
เอาก็ได้เอาก็ได้
เอาก็ได้อ่ะ
จริงๆ
เดี๋ยวต้องบีบมะนาวบีบมะนาวหน่อยบีบมะนาวนิดนึง
อันนี้กินเป็นพิธี เอาบีบมะนาวบีบมะนาว ขอบคุณครับ
บีบมะนาว
tartar sauce
tartar sauce นะคะ tartar sauce นิดนึง
ราดนิดนึง
โอเค
วิธีกินหัวที่ดีนะฮะเราไม่ต้องไป อายใครครับเวลากินก็
มันปากเหรอมันอะไรอะนั่นน่ะ มันกินให้หมดจริงๆเหรอ
อร่อยอร่อย บอกได้คำเดียวครับ
บอกให้ก่อนเลยว่า
แข็งครับ
เขาไม่ได้กินหัวกั้งเขากินหัวกุ้งอันนี้นี่ก็บ้า โอเคค่ะท่านผู้ชมวันนี้ lobster scallop and กั้งกระดานกับ tartar sauce ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะถึงเวลาทุกคน
ทุกคนกินกั้ง
มาอย่าลืมบีบมะนาวให้ก่อนนะคะบีบมะนาวบีบมะนาว กินแล้วมาชิม เอากินด้วย ค่ะวันนี้ในช่วงของ Delight Me นะคะ วันนี้ภัทรวรินทร์จะทำ Apple Puff Pastry ให้ทานนะคะ ส่วนผสมมีแป้งพัฟนะคะ น้ำตาลทรายขาว มะนาวเหลือง น้ำตาลทรายแดง แอปเปิลนะคะ cinnamon นะคะ Vanilla Extract นะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆ Apple Pie นะคะ แต่แทนที่เราต้องมานวดแป้งเสียเวลาเรามาใช้ Puff Pastry ที่เขามีขายสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เอาออกมา ถ้าไม่สามารถซื้อแบบว่าเป็นแผ่นที่เขาเป็นแผ่นบางๆได้ ก็ไปซื้อแบบเป็นก้อนแล้วก็ โรลออกมาให้มันเป็นบางๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกออก เวลา กำลังทำแป้งพัฟนะคะ ต้องให้มันเย็นนะคะ แล้วทำในห้องที่ติดแอร์ได้ก็ดีนะคะ ไม่งั้น puff pastry ของเราจะละลายคราวนี้แล้วมันจะไม่ฟูเราหั่นเป็น squares ให้มันเท่ากัน ถ้ามีไม้บรรทัดก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีก็ มั่วๆไป <laughs> เสร็จแล้วเราจะทำไส้ของแอปเปิลง่ายมาก เอาแอปเปิลนะคะ หั่นเป็นรูปเต๋าปุ๊บ ใส่เข้าไป ใส่ cinnamon นิดนึง นะคะ ใส่ vanilla extract นะคะ แล้วเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายแดง ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมบีบมะนาว ระวังเม็ดด้วยนะคะ คลุกให้เข้ากัน ขอมะนาวอีกนิดหนึ่ง คราวนี้เราก็เอา puff pastry ของเรานะคะ ใส่ไส้แอปเปิลลงไปตรงกลาง แล้วก็พับ เอาส้อมมาบี้ขอบนะคะ เขาจะได้ติดกัน แล้วก็วางบนถาดที่มี parchment paper นะคะ มันจะได้ไม่ติด ทำอีกอันหนึ่งนะคะ ขอโทษนะคะ ก่อนที่จะพับอย่าลืมทาไข่ ไม่งั้นมันจะไม่ติดกัน ไข่นี่ก็จะทำตัวเหมือนกาวนะคะ ชับชับชับ แล้วก็พับลง แล้วก็ตัดให้เท่ากัน ถ้ามีไม้บรรทัดตั้งแต่แรกนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งตัดอย่างนี้ <laughs> ค่ะ สุดท้ายนะคะ เอา egg wash เนี่ยนะคะ ทาข้างบน เวลาเขาฟูเขาจะได้ เงาสวยงาม เสร็จแล้วอบนะคะ ในเตาอบ 180 องศานะคะ จน puff pastry ของเราฟูเลยค่ะ ค่ะ หลังจาก 15 นาที ไฟไหม้บ้าน ไม่ใช่ Apple Puff Pastry ของเราก็เสร็จเรียบร้อย อันไหนสวย อันนี้ อันนี้สวย อย่าติดกระดาษนะมือ เสร็จเรียบร้อยทานกับแอปเปิลสดของเรา แล้วก็ทาน pastry นะคะ อย่าลืมก็ต้องรับประทานนมด้วย เพราะว่าไม่งั้นติดคอนะคะ ตอนนี้ภัทรวรินทร์จะแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดื่มนมแพะ นอกจากจะย่อยง่ายแล้วนะคะ ไม่มีแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภูมิแพ้ เลิฟนะคะ puff pastry กับนมแพะของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละครับ ถึงเวลานะคะของ
The moment of truth
The Moment of Truth ของวันนี้ Food Lab ของเรานะคะเราเล่นหลายอย่างมาตลอดเราเล่นแบบบลูชงบลูชีสเล่นแบบ
ครับ มาเลย ฮะ ใช้ของแพงอะ
ใช้ของแพงอ่ะ
สิ้นเปลือง
วันนี้เราต้องใช้ของดีของไทย
ใช่เศรษฐกิจพอเพียงครับ
โอ้โห
ตามโครงการพระราชดำริ
เอาไม่ต้องเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนในประเทศไทยแบบว่า 90% ต้องกิน
อืม กินแน่นอนกินแน่นอน
อ่ะ ทุกคนกินแน่นอนเดี๋ยวลองดูซิถ้าทำมาทำเมนูอื่นทุกคนกินไหม
ครับ อ่า
อันนั้นก็คือ
ปลาร้า
ตัวนี้นี่เอง
ปลาแดกนั่นเองนะครับ
เกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นมันเป็นตัวอย่างนี้ มันเหมือนอยู่ในอุจจาระเด็กๆยังไงก็ไม่รู้
อืม โอ้พูดจะเห็นภาพเลยนะฮะ
มันไม่เคยเกิดมาเคยเห็นแต่มันเป็นน้ำๆเนาะแล้วก็ใส่ในส้มตำ
แล้วก็ตักใส่ส้มตำนี่กินทุกวันเมื่อวานเพิ่งกิน
แล้วกินอย่างเงี้ยกินไหมอะ
เลิกกินแล้วชีวิตเนี่ยไม่ใช่
โอ้เห็นอย่างนี้แล้วแบบอ่ะเพราะฉะนั้น
เหมือนเดิม
มันมีสปาเกตตี้อะไรแบบบ้างมีคาโบนาร่ามีโบโลเนส
คาโบนาร่าโบโลเนสมีอะไรเยอะแยะไปหมด
วันนี้เราก็จะทำสปาเกตตี้ปลาร้า
พริกกระเทียมไหม
พริกกระเทียม นะเราก็ นิดหนึ่ง
เรามีพริกมากลบกลิ่นปลาร้า
นิดหนึ่งอันนี้แบบ
มีหลักการครับพี่เมย์
เสร็จแล้วใส่ปลาร้าเข้าไป
ทีเด็ดมาเลย
ใส่ปลาร้าเข้าไป อ๋อ ก็ใส่น้ำด้วย
น้ำด้วยเหรอ ค่อนข้าง
ใส่เส้นไปด้วย ขาดได้หน่อย ใส่นี้ก็ได้ ได้ป่ะเทียนสุกไหม โอ้โห อันนี้คือขุนพริกนะไม่ได้ขุนปลาร้านะ เอายัง
ใช่ครับพริกมันเผ็ด ใกล้ละใกล้ละพี่เมย์
เอายังนะ เฮ้ยน่าจะแซบอยู่นะน่าจะแซบอยู่โอเค ใส่ดิสปาเกตตี้ปลาร้า ดูแบบ ใส่กระเทียมหน่อยอ่ะ
ถึงจะพูดไม่ออก
แล้วทำไมขึ้นไปอีกอ่ะ วันนี้
เรียกมาเลยเรียกมาเลย คนนี้เรา ผมเคารพ เป็นคนที่ผมเคารพคนหนึ่งอ่ะ
ใคร
เรียกมาเลย
มาใคร
อย่าให้พูดหลายรอบเลยผมเคารพพี่คนนี้เขาผมชอบ
เองเรียกเขามานะเองโดนแน่นอน
โดนอะไรฮะ
เมย์มีคนหนึ่ง
ขอเชิญใครครับพี่เมย์
คนนี้กินปลาร้าทุกวัน
ใครฮะ
แม่บ้านดิฉันเนี่ยกะเลียมานี่ กะเลียนี่ไม่
เดินมาด้วยหน้าตาแบบมั่นใจ
มั่นใจ กะเลียกินเผ็ดได้จานนี้ต้องเผ็ดแต่กะเลียต้องแบบมีปลาร้าเป็นตัวนะ
ปลาร้าเอาออกไม่ได้
ปลาร้าออกไม่ได้นะมันจะเป็น
มีกระซิบ
มันก็อย่างนี้
ปลาร้าออกไม่ได้หรอ
ทำไมหน้าตามันน่าเผ็ดจังเลยคุณเมย์
ก็กะเลียจะกินเผ็ด
หน้าตาเต็ม10เอาไปเท่าไหร่ครับพี่กะเลีย
โอเค2ก็พอแล้ว
เอาลอง
ลองไม่ลองไม่รู้ของนี้มันพูดกันไม่ได้
ไม่ได้ก็เอาปลาร้าด้วย
หนูไม่กินปลาร้า
หนูไม่กินปลาร้าไม่ต้องเลย แหม
คนละครึ่งไม่ได้เหรอคุณเมย์
โอ้โห
ไม่ได้เลยอย่าต่อรองเลยพี่ผมหมดตัวแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรเหลือให้แล้ว เอาปลาร้าหน่อยพี่นิดนึงพี่ที่ จัดให้
โอ้โห
มัน
อ่ะมันหล่นไปแล้วกะเลีย
มันหล่นนะเนียนเนียนเนียนนะแม่บ้านเนียน
ไปเลย
มีหล่นมีหล่น
เย้กะเลีย
1 2 1 2 3
อ่ะ ดี
เอา
ก็อร่อยมากคุณเมย์
อะไร
เอ้ย
มันเค็มไปหน่อย
มันเค็มไม่ได้ใส่เกลือมันเค็มปลาร้า
เส้นหน่อยเส้นหน่อยเส้น
เผ็ดไหม
เขาเค็มทั้งเผ็ด
แล้วดีไหม
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10
ให้โอเคขอบคุณกะเลียมากค่ะ
เอาไปเดี๋ยว
อะไรวะไม่กินเฉยเลยวะ อะไรวะ
เอ้า
มันไปขาย ขายเปล่า ไม่ขายอ่ะ
ไม่ผ่านหนึ่งคือไม่ผ่าน
ไม่เข้าใจทำไมคนที่กินปลาร้าทุกวันแล้วมันเจออย่างนี้แล้วไม่กิน
มันอาจจะเหมาะสำหรับกรรมวิธีที่เอาไป ใช้เปลี่ยนเป็นแบบน้ำเป็นของเหลวแล้วหรือเปล่าพี่เมย์
โอเคอย่าง
นี่ไม่เป็นตัวเลยนะ
อ่ะ
คือตอนนี้ที่ตอนนี้แสบไม่ใช่แสบปลาร้านะฮะ
แสบพริก
คือพริกป่นเนี่ยมันโดนกับความร้อนแล้วมันตีขึ้นจมูกแล้วจนแบบโอ้
วันนี้สปาเกตตี้ปลาร้าของเราก็ไม่ผ่านนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทจาโคต้านะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงที่ไลฟ์มีแล้วก็เมนูนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการ
เต้นรำทำครัววันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วเชียร์ตัวหนึ่งที่กะเลียเขายังใส่ผ้าทุกคนไอ เชียร์เชียร์ เชียร์ครับ กินไม่ได้เลยเหรอกะเลีย อ๋อเหรอปลาร้ามันเค็ม เหรอ เหรอมัน <coughs> ไม่ได้แบบอย่างอื่นมันจะเค็มใช่ไหม เอาไว้สำหรับต้มเหรอ